เหมือน ใจเกินร้อยมันไม่มีการไล่สีไล่เฉดสี ขนเหลืองคุณจะโชว์ขนเหลืองคุณแบบอลังการงานชุดคุณก็เหลืองสีเดียวกับขน ฉันก็เลยมองว่าเฮ้ยมันไม่มีไอเดียที่ดีกว่านี้แล้วเหรอชุดไม่ใช่ถูกๆโชว์เจมยอดไผ่น่ะ700,000แต่ฉันให้ราคาประมาณ 80,000 กูก็เสียดาย เจมยอดไผ่โชว์ 700,000 นะ แล้วไม่ได้ปรึกษาผมด้วยนะ อันนี้บ่นเลยนะ เงิน 700,000 ฉันได้ซื้อได้รถกระบะได้คันหนึ่งผุนเด้อ แล้วชุดคุณจะใส่ขึ้นร้องพระเอกจะใส่ขึ้นร้องอ่ะคุณได้วางแผนได้อะไรไหม ผมจะบอกให้นะ เรื่องอื่นผมไม่เป็นห่วงเลยเรื่อง งานโชว์ของครูเอฟงาน โชว์วัฒนธรรมของครูที ผมให้100เต็ม ผมบอกเลยว่าผมให้100เต็มผมทำงานกับครูเอฟครูทีมาผมให้100เต็มดูจากพัฒนาการมันดีขึ้นดีขึ้นการแก้ปัญหามันดีขึ้นดีขึ้นแต่สิ่งเดียวที่ผม concern เนาะหนึ่งเรื่องชุด dance ชุดโชว์ วัฒนธรรม ผมมั่นใจครูทีเนาะ แต่ชุดนักร้อง บรู้ว่าบางคนตัดเองหรือชุดตัวเป็นโชว์ของวงยังสิ มันจะงามบอมันจะหยังบอ คือด้วยรูปแบบเอาตัวไม่ได้โทษยายหันนะ ยายหันแกไม่ได้ create เรื่องพวกนี้เข้าใจอยู่ว่าแกเป็น คือเขาบอกคือเขาส่งมาให้เราสองสีสีไม่ให้เลือกเอาแหม แกก็ไม่ได้มีความรู้ที่แกก็ไม่สามารถไปแบบว่า ปรับให้แน่บอสอยากได้แบบนี้ปรับให้มันทันสมัยแน่แล้วก็บ่ได้เว้าพอยังหลุบอกแล้วย่าน แล้วก็ย่านเขาเสียใจย่านเขาผิดหวังแล้วก็ได้แค่เลือกสีไม่ค่อย แล้วฉันทำอะไรได้ไหมฉันทำอะไรไม่ได้ ฉันบอกว่าบองงามปั๊บให้แน่ฉันบอกฉันส่งอะไรมาฉันว่าไม่สวยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูเป็นคนรุ่นใหม่กูเป็นคนเทสดี เรียกประชุมก็คือเก่าเป็นยังทำไมบอส คือบ่เขาอีสานนครศิลป์อยากหูบอฉันไม่อยากเข้าไปเพราะรู้ไหมปัญหาหลาย เขาไปปุ๊บนี่ปัญหามาแล้วปัญหามาแล้วปัญหาแล้วฉันไม่ตัดสินใจไม่เข้าเลยรอดูวันเปิดวงพร้อมทุกคน ถามว่าบ่นให้ข่อยบ่นทำไมบอสโนถึงมาบ่นโน่นนี่นั่น ฉันเป็นเจ้าของเงินแล้วกูบ่นบ้างว่ามันไม่ได้ในดั่งใจกูแต่กูพูดไม่ได้ เพราะว่า เขาบอกว่าบ่งาม กะงามเขา ข่อยว่ามันงามอยู่เด้งามกะงามยังไงกันนะ ผิดใจผมเรื่องเดียวคือเรื่องชุด ผมจะบอกให้นะห้องเสื้อนะ หนึ่ง ฤดูกาลไหนจบแล้วคุณต้องมานั่งคิดงานว่าเฮ้ยต่อไปฉันจะออกแบบยังไงแล้วก็ต้องตัดเธอก็ต้องตัดมาไว้เลยตัดตัวอย่างมาให้แต่ละวงดูเพราะอะไรรู้ไหมเขาก็สิไปจิ้มเอาว่าแบบนี้สวย เฮ้ยแบบนี้มันโอเคบ่แมนว่า บอกกันมือนี้ตัดมือนี้ อีกอาทิตย์หนึ่งต้องส่งงานจังสี่แหม ซึ่งอีสานนครศิลป์เป็นอย่างนั้น อีสานนครศิลป์เป็นอย่างนั้นห้องชุดห้องแตดไม่เคยออกแบบชุดให้กูดูเหี้ยอะไรเลย ทำไมไม่ออกแบบไว้ ทำไมไม่ create งานทำไมไม่ไปดูแบบห้องชุดอื่นๆไปดูจากโชว์นั้นโชว์นี้แล้วเอามา adapt เอาในราคาที่มันไปกันได้ในกับหมอลำ อีสานนครศิลป์ดีหมด ดีหมดยกเว้นเรื่องชุด อีสานนครศิลป์ผมบอกเลยว่าผม happy ทุกอย่างเรื่องงานโชว์งานอะไรก็ช่าง ดีหมดปีเมื่อกี้ยิ่งดีมากดีมากลายเต้นสวยมาก ใครนึกว่าแมน แดนเซอร์ฉันอะ จบไอ เอียงก่อ การฟ้อนรำมา ทุกอย่างดีหมดปีนี้นะถ้าได้ฉากแบบ 3D ที่หน่อยส่งมาให้นะดีมาก ดีมากเพราะว่ามันทำให้รู้สึกว่า หนึ่งไม่อวกาศจ๋า สองยังคงความเป็นเอกลักษณ์ในกลิ่นอายของหมอมีความกลิ่นอายของวัฒนธรรมอยู่ แต่มันทำให้ดูเป็นสากล luxury มากขึ้น ให้จมเนี่ยครับเงินมันหน่อยๆทั่วนี้ฉันควักเงินจนฉันได้โทรไปยืมตังค์หมอในคลินิกฉันบอกว่าโอนตังค์ให้พี่ก่อนหน่อยตังค์พี่ยังไม่ออกยังไม่ได้ตังค์ โอนให้พี่หน่อยพี่จะมาลงทุนกับหมอลำ มาคัก ชุดฟอนเสิร์ฟยายหันส่งมา10 ชุดบ่มีชุดงามจักชุด บ่มีชุดงามจักชุดบ่ต้องเครียด มันคือเรื่องจริง เสียประหยัดยัง เศร้า ฉันไม่เข้ามาประหยัดจักเถื่อ ฟังนะ ฟังผมเลยนะ หมอลำคณะที่มีคุณภาพและรู้ปัญหาหน้างานและเอานำมาปรับใช้คือบอยศิริชัย บอยศิริชัยจะบอกเลยว่าพี่โนตบางยามเมื่องามอยู่แต่มันใส่บ่ได้เพราะว่าเขาต้องเดินทางต้องอย่างเขาแสดงสุมือการเก็บรักษามันบ่ได้อะเช่น มันมีช่วงหนึ่งที่แบบเป็นเพชรเม็ดใหญ่ๆนางบอกว่านั่งซื้อมัน600,000เอากามาแปะออกงานได้3 งานเพชรเฮียเพชรไส้ เสียเงินถิ่ม เห็นไหม ผ้าแบบนี้พี่โน้ตผ้าแบบนี้ใส่ไปแป๊บเดียวขาดนั่นเขาเรียนรู้ บอยสิริชัยนี่ฉันยอมรับนางเลยนะบอกว่าให้ถามข่อยก้อนกันพี่โน้ตที่มันไม่เห็นชุดออกมาแบบนี้น่ะบอยไปยางใส่บอยเห็นผ้าแบบนี้บอยก็สิเบิ้งผ้าแล้วบอยก็ซื้อมาไว้ พอซื้อผ้ามาไว้ปุ๊บ พวกทีมออกแบบเขาก็สีมาดีไซน์จังสันจังสี่ ให้มันเหมาะกับการใส่งานที่แท้จริงการสวยแต่มันต้องใช้งานได้อย่างแท้จริงก็คือไม่ใช่ออกงานไป3 วัน 4 วันแล้วมันชำรุดมันขาดมันโน่นมันนั่นมันนี่นี่เพราะอะไรหมอลำมันไม่เหมือนคอนเสิร์ตเด้คอนเสิร์ตแบบเดือนหนึ่งอาจจะมีอยู่10 มื้อแต่หมอลำมีทุกมื้อก็ต้องเดินทางมันนี่ ขึ้นอยู่กับการเก็บการอะไรอีกนะ สู่โตเกียวได้เลยโอ้ยโตเกียวอัน มีหยังบ่มีหยังดอก ชุดเชิดมันนี่สู่ว่าได้โตเกียวแดนเซอร์มีอยู่8 คนหนึ่งแม่เอ้ย ว่าไอ้ทั่วลงซื่อๆนี่แหละ หนี ข่อยว่าแข่งกับผู้ใดดอกมักไผมักมัน แต่อันนี้ข่อยจมให้คณะข่อยซื่อๆเธออย่ามาหาเรื่องนะแม่เอ้ย นั่นแหละ ผมเห็นแต่ละชุดแต่ยังไม่มีชุดไหนถูกใจผมเลย ผมพูดจริงๆมีอยู่ชุดหนึ่งชุดผู้ชายนุ่งน้อยห่มน้อยผมก็ดูว่า มันก็มีความทันสมัยมากขึ้นแต่ชุดอื่นน่ะที่แบบหมดไปเป็น 7-8 แสนน่ะโชว์น่ะ ขนเหลืองบักงามไง ฉันบอกว่าให้ไล่เฉดสีดีไหม ขนกับเหลืองชุดกับเหลือง สรุปกูเบิ้งอีหยังวะ มันไม่มีเอกลักษณ์มันไม่มีการไล่โทนสี มันไม่มีการคิดงานที่มันดูเป็นสากลดูเป็นแบบ ดูทันสมัย ขอบคุณดาวครับ เพจพี่ปุ้ยบอกขอบคุณนะครับมาเที่ยวเชียงใหม่เขา เชียงใหม่ผมอยากไปมากผมบินแป๊บเดียวก็ถึงนะคอนโดก็อยู่นั่น รีโนเวทคอนโดหมดตั้งหลายแสน เมียยังสิมาอัน เปรียบเทียบอันยังกับข่อยมาเปรียบเทียบกับโตกงโตเกียวไว้เด้อแม่งานมันคนละแบบกัน โตเกียวเขาเป็นคอนเสิร์ตร่วมสมัย โตเกียวบ่มีแดนเซอร์ก็ขายได้มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเดียวก็ขายได้โตเกียวนั่นน่ะ โย่ เหลือง ให้ฉันระบายในฉันควักเงินตัวนี้ฉันควักเงินส่วนตัวฉันไม่หน่อยๆปีวันฉันก็ควักเงินส่วนตัวฉันไปฉันก็บ่ได้คืนบ่ได้หยัง ปีนี้ก็ฉันควักแน่ กับฉันเบาแน่ แต่ชุดที่ถูกใจผมที่สุดคือใจเกินร้อยคณะอื่นผมเฉยๆผมชอบ การ create ผมชอบงานที่มันดูไม่เป็นหมอลำจ๋าจนเกินไป ดูไม่ใช่เป็นหมอลำจ๋าดูไม่เป็นหมอลำแบบยุคเก่าจนเกินไป อะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมว่าคนที่มาดูทุกวันนี้โซเชียลแรงหนึ่งโซเชียลดีโซเชียลแรงเข้าถึงง่ายกลุ่มคนที่มาดูก็จะเป็นกลุ่มคนแบบรุ่นใหม่ๆชอบอะไรที่มันสวยๆงามๆทำไมเด็กน้อยมันชอบโพสต์อวดชีวิตหรูหรากันเพราะมันชอบเสพความหรูหราฉะนั้นโจทย์มันจะไปยากอะไรวะมันก็ตัดชุด มันหรูหราแต่งบต้นทุนอะไร mix and match น่ะเป็นไหมห้องเสื้อหรือคนออกแบบแบบมันคิดคำว่า mix and match เป็นไหม mix and match บ่ต้องใส่วัสดุที่แพงจนให้มันหรูหราใช้ mix and match ความผสมผสานที่มันลงตัว ฉันไม่เห็นเลยอีสานนครศิลป์ปีนี้ฉันบ่เห็น เขียวก็คือเขียวเหมือนชุด เขียวใบตองนำเด้ เขียวเหมือนชุดเราก็เมียนหอยเหลี่ยมๆมากที่ไปออกอันรายการอันแฉนั่นแหมชุดที่ดีที่สุดของอีสานนครศรีที่งามที่สุดชุดไหมพะนะ ชุดที่ดีที่สุดของอีสานนครศรีนั่นแหละ สวยงาม งามมองใด เศร้าเด้อ ต่อไปฉันต้องเป็นคนอนุมัติแบบทุกอย่างเยหันนี่เลิกเลยนะ เลิกไปวุ่นวายเรื่องนี้เลยให้คนออกแบบมาคุยกับฉันเลยเยหันนี่หนึ่งเยหันไม่กล้าบอกเขาเยหันนี่เกรงใจเขา เขาบอกอย่างแค่นี้ก็เสื่อมหมดนี่คือขอด้อยของเยหันไม่มีความแข็ง ผลดีก็มีผลเสียก็มี นิสัยแบบ ยอมคนทุกเรื่อง ผมก็เคยบอกว่าปีนี้อยากได้ธีมแขกอยากได้ดนตรีแขกสักเพลงหนึ่งกับบ่มี บ่เนี่ยมันไม่มีอะไรฉันว้าวเลยฉันก็ดูอีสานนครศรีฉันก็ดูชุดตั้งแต่ปี1ถึงปี4บ่มียังแตกต่างเลย เรื่องชุดนะ ข้อด้อยของอีสานนครศรีคือเรื่องชุดทุกอย่างดีเลิศหมด ครูสอนโชว์ทำโชว์ดีเลิศหมดแต่เรื่องชุดฉันไม่ให้ ฉันไม่รู้สึกว้าวสักชุดเลย ฉันไม่ให้ผ่านแล้วฉันให้คะแนนติดลบด้วย ปี1ปี2ฉันเข้าใจเพราะมันใช้เงินเยอะ ปี3ก็คือเก่า มีแค่ชุดโชว์วัฒนธรรมที่ฉันชอบ ฉันอยากได้ความ elegant น่ะรู้จักไหม elegant น่ะ หูจักบอลักชู่น่ะ อันนี้ตัดชุดทรงแล้วไปหาเบิ้งตะหมอลำ ซุ่มมันร้านตัดชุดไปหาเบิ้งหมอลำแลนเห็นแห่เห็นแห่แก้หีไปสู้กันสี่ เพราะสิเปิดวงเดือน2 เดือนมันเร่งตัดชุดบัดนี้มันมีการออกแบบออกแบบก็ออกแบบลวกๆบัดนี้แล้วก็ตัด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 ขายบัดนี้แล้วก็ซิแตกกินเงิน แล้วก็ได้กำไรแล้วก็ไปหาเบิ้งหมอลำอีกไม่มีการ create งานฉันด่าค่ะ บริษัทชุดอีสานนครศิลป์เมื่อฟังไปโหลด ออกแบบสิถ้าคุณอยากอยู่ คุณอยากเป็นห้องเสื้อที่แบบว่ามันสร้างมูลค่าขึ้นเรื่อยๆน่ะคุณต้องดีไซน์คุณต้องคิดงานตลอดเวลาคุณเห็นนั่นเฮ้ยฉันเห็นนี่เห็นนั่นฉันไปดูผ้าฉันเห็นผ้าแบบนี้นะฉันเห็น อีสานนครศิลป์ใส่บริการฉันจะเห็นแบบนี้ล่ะปีหน้าอีสานนครศิลป์ต้องเลิศต้องจึ้ง ต้องเลิศต้องจึ้งก็มูดีไซน์ต้องเป็นดีไซน์ที่แบบว่าทุกคนเห็นแล้วคือแบบว้าว คิดเป็นบ่ ฮะห้องชุดเนี่ยคิดเป็นไหม เฮ้ยทำไมสีพาสเทลมันดูสวยจังวะ เลยวะสีอะไรบ้างวะที่มันดูแพงวะสีนั่นสีเฮ้ยรูปแบบชุดแบบนี้มันเอาไปแล้วนะมันใช้มาเป็นสิบเป็น30-40 ปีเฮ้ยฉันจะไม่เอารูปแบบนี้อ่ะฉันลอง คงรูปแบบเดิมแต่เปลี่ยนใหม่นิดหน่อยให้มันดู luxury ดู modern ขึ้น คิดเป็นบ่ หืม เฮ้ยเย็บเป็นแต่พ่มเสเท้านั่น โย่ มันศูนย์พี่น้องมันบ่งาม ชุดฟอนเสิร์ฟวิหารเนี่ยภูมิใจคักนักหนาสีแดงเพิ่นน่ะนะ แพงซื่อๆเศร้า แดงกับแดงมาชุด บ่มีลูกเล่น บ่มีกิมมิค บ่มีหยังเลย ชุดสีเขียวบอกรายการแฉงครับ ข้อยสิเปิดข้อยอยากลงรูปชุดผู้ชายอันกางเกงขายาวสีส้มให้เพิ่นเบิ่ง อุ้ย รู้จักสิปาจังไหนพี่น้องเอ้ย ปาก็ว่าเอาชุดเก่ามา adapt คำว่า adapt อะ มันก็ทำให้สวยขึ้นได้หรือชุดใหม่ที่ตัดอะมันยิ่งต้องสวย มันยิ่งต้องสวยเข้าใจบ่ แต่ตัดใหม่มันก็บ่ได้งามกว่าเก่า บิ๊กซีกาสินมาเปิดวงรถเปียงเดี๋ยวนี้มดทำไมไม่พาแฟนมาเปิดวงหน่อย เป็นตะมวนดีอยู่ตัวลูก ให้จมนะพี่น้องคอยหาเงินถมเอาถมเอาเนี่ยเดี๋ยวก็เบิกคอยอีกเนี่ยบอกกี่มือเนี่ยค่ากับข้าวมื้อละ 8,000 เนี่ย ค่ากับข้าวมื้อละ 8,000 พี่น้องบ่มีเงินข่อยก็โอนเงินส่วนตัวข่อยจนว่า ข่อยเดือดร้อนจนว่าข่อยได้ไปยืมเงินคนอื่นมาหมุนแล้วนี่ ข่อยบ่ได้เว้าเล่นเด้ เหลืองกับเหลืองเขียวกับเขียวชมพูกับชมพูมีสามสีแค่นี้ค่ะไม่มีแบบไล่สีทำให้เป็นเฉดสีค่อยๆไล่รับสีอีสานนครศิลป์ไม่มีค่ะทำไม่เป็นค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นคือไม่สวยค่ะความสวยก็คือต้องแดงก็คือแดงเลยแดงทั้งชุดแดงทุกอย่างเขียวก็ต้องคือเขียว เขียวเลย เขียวตันนี่ไปเลย โอ้ บอกว่าได้บอกแน่ก็สิพิมพ์เครียดน้อยใจ คู่ฝึกก็สิบอกว่าได้บอกแน่ก็สิพิมพ์เครียดน้อยใจยายหัน บอกว่าได้บอกแน่ก็สิกลับไปอยู่บ้าน ฉันพอว่าเมื่อแล้วล่ะพี่น้องเกิดมาสัตว์ใดก็ยังกูเป็นหัวหน้าวงมีใครสนใจวงหมอลำอีสานนครศิลป์ไหมมาฉันจะขาย ฉันขี้เกียจ ฉันสิขายวงเราสมุนงานบักหลายเลยพี่น้องงานหลายหลาย งานหลายบักคัก215งานแล้ว สนใจบอมาซื้อเอาเนี่ย อาจารย์เอจักรพัฒน์ว่าสนใจติ ศูนย์ ฉันพูดได้หมดแหละเพราะมันเป็นเงินของฉันทำฉันไม่สนใจหรอก ฉันศูนย์ฉัน เบื่อนายฉันบอกยังกับว่าได้ มันไม่ดั่งใจฉันเรื่องเดียวคือเรื่องชุดเรื่องอื่นนี่ฉันบอกเลยอีสานนครศิลป์ number one เรื่องอื่นอีสานนครศิลป์ number one ทุกอย่างดีมากแต่พิตับฉันจะเรื่องชุดแต่ว่ามันขี้เหร่ไหมมันก็ไม่ได้ ต่างจากวงอื่นมากมายแต่มันไม่ได้ดั่งใจฉัน มันบ่มีความ elegant สำหรับฉัน ฉันต้องการอย่างที่มันสมัยใหม่ฉันต้องการอีกอย่างที่มันแบบมองแล้วมันดูแพงดู luxu เมื่อเวลากูเบิ้งเสียงอีสานเมื่อ20กว่าปีกูมาเบิ้งอีสานนครศิลป์กูเห็นว่าชุดคือเก่าไม่มีคำว่าพัฒนาเลยในเรื่องของชุด ฟ้อนเสิร์ฟนางงามคักใส่ชุดสีแดงคือความภาคภูมิใจเพิ่นคัก จะงามมองได้ กูปากไว้กูก็บอกแล้วบ่งาม แล้วชุดนักร้องหมอลำวัฒนธรรมชายหญิงน่ะฉันบอกให้ไปแก้เสื้อชุดผู้ชายไหมมันเป็นอุยุอายะ รู้ว่าแก้จังไหนโดยการเอาออกหรอกกับ เธอไปดูชุดแมนอภิสิทธิ์พงษ์วันนี้เขาเป็นสูทแล้วเอาผ้าไทยน่ะไปทับแล้วออกแบบดีไซน์ขันเจ้าย่านเจ้าเสียเงินจะไปซื้อสูทตัวละ 2,000 แล้วเจ้าก็มา adapt เอากางเกงอ่ะเจ้าก็ไปซื้อ บ่ได้ยากแล้วก็ไปซื้ออยู่ยูนิโคตัวละ700กางเกงผู้ชายท่านจะซื้อ10ตัวก็ได้ตัว เจ้าก็มา adapt เอาผ้ามาแปะแปะแปะใส่ให้มันดู match กับชุดผู้หญิงแค่นี้เองไม่ได้ยากอะไรเลย แต่ทำไหม คิดไม่ได้ ไปตัดหมดแพงก็ซื้อสูท สูทหนึ่งโตหนึ่ง1,500 2,000เจ้าก็ผ่าไทยที่มันเป็นลายเดียวกับชุดผู้หญิงอะนะผ่าข้ามผ่าอีหยังแพ้ว่าแพ้ อีหยังเพิ่นอะนะเจ้าก็มาตัดใส่เอามาให้เป็นแถบเป็นแถบให้มันแมทกับชุดผู้หญิงกางเกงของเจ้าอย่างไหนเจ้าก็แค่ตัดตะเข็บผ่าแถบใส่ด้านข้าง ไปซื้อสูทมากางเกงตัวละ700นึงยูนิโคน่ะนะง่ายจะตาย แต่เรื่องไม่เรื่องชุดเรื่องเดียวเรื่องสคริปต์เรื่องสคริปต์เพลงเรื่องการทำโชว์ผมให้อีสานนครศิลป์เรื่องฉากปีนี้ถ้าได้ดังเฮียหน่อยส่ง 3D ให้ผมให้อีสานนครศิลป์ผมไม่ชอบอะไรที่เหมือนคนอื่น ขอเห็นฉากอันนี้ฉันบอกได้เลยเด้อพอเอฉันนับถือพอเอคือพอฉันเห็นฉากระเบียบปีนี้ฉันว่าอีสานนครศิลป์ปีที่2ฉันไปไหว้คู่ฉันเลี้ยวขึ้นไปว่าโอ้ยอีสานนครศิลป์ปีที่2ซุ่มเด็กหน่อยหัวหลอกกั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 กอยู่ เข้าใจบอ แต่ฉากปีนี้ถ้าเป็นอย่างที่เฮียหน่อยให้ ส่งให้ผมดูผมบอกเลยผมชอบอะไรที่มันแปลกใหม่ผสมผสานชอบอะไรแบบนี้เลยผมชอบมาก production ผมชอบผมไม่ได้ ถ้าเรื่องของโชว์ครูเอฟลายเต้นครูเอฟ โชว์วัฒนธรรมครูทีผมให้100เต็ม100เพราะว่าการจัดเรียงแดนเซอร์ขึ้นการแก้ปัญหาแดนเซอร์น้อยแดนเซอร์มาก ปีเมื่อกี้อีสานนครศิลป์ผมบอกเลยค่ะฉันไม่ตำหนิแม้แต่อย่างเดียวฉันให้เต็มฉันให้ติดลบแต่เรื่องชุด เรื่องชุดไม่มีชุดไหนที่ทำให้ฉันว้าว ฉันบอกเลย คำว่าอลังการกับแตกต่างมันไม่เหมือนกันนะทุกคนอลังการมันสิพอปหลายๆหกหก อลังการคือแบบโน่นนี่มันก็จะเหมือนเอาสังเกตนะฉากหมอลำปีนี้จะคล้ายกันหมด บอกแค่นี้ฉากหมอลำปีนี้จะคล้ายกันหมดยกเว้นใหม่พัชรีของน้องแต้วชอบของน้องแต้วมีสีสันชอบของแม่ไม้มีสีสันอันนี้ฉันชอบ ถ้าเป็นหมอลำร่วมสมัยเนาะฉันชอบสองอันนี้แต่ถ้าเป็นหมอลำวงใหญ่ คือกันหมด เสื้อฉันนี่คือกันหมด แต่อีสานนครศิลป์ที่เฮียหน่อยส่งให้ฉันดูฉันบอกเลยว่า ฉันชอบฉันดูว่ามันดูล้ำไปอีกแบบ ฉันชอบฉันว่ามันดู modern ไปอีกแบบ มันไม่เหมือนกับเวทีหมอลำอย่างเดียว มันผสมหมอลำผสมผสานกับการประกวดนางงามไปยังสั่น เนาะ เบาแล้วก็ยังว่าข่อยเบาแล้วมันบ่งามข่อยเมื่อข่อยเบาเมื่อข่อยมาไล่จมซื่อคือความในใจข่อยส่งอันไหนมาข่อยก็บอกว่าบ่งามแก้ให้ข่อยแน่เขาก็แก้บ่ได้ เพราะว่าคนตัดชุดน่ะมักแบบนี้ตัดง่ายสะดวกสบายเขา จบบ่ โย่ เข้าใจไป ที่บอส ไก่ผมเลย แล้วเป็นข่อยเบ้าข่อยเบ้าไปแล้ว เขามีแบบมาสองแบบมาให้เลือกสีเขียวกับสีแดง ข่อยบอกว่าบ่งามจากชุด แต่เขาให้เลือกเพราะมันสิเปิดวงแล้วมันสิบ่ทันได้บอส ข่อยเฮ็ดอีหยังได้บัดนี้ นอกจากจ่ายเงิน ฉันทำอะไรได้หรอฉันทำอะไรไม่ได้ ฉันบอกให้ไปแก้ชุดนักร้องชายหญิงเพลงวัฒนธรรม ยังไงในฉันบ่ได้ โอ้ย ถ้าฉันบอก บ่จริงให้ฉันตายโลดฉันบอกหมดแล้วฉันมันบ่ได้ แต่ฉันทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันจะเปิดวงกับได้บอด มันสิบ่ทันได้บอด ชุดฟอนเสริมมันก็เป็นยังสี่ล่ะอุญุอัญญะ เธอจะฉันบอกจังไหนในเมื่อเขา fix ไอเดียไปแล้วว่าชุดฟ้อนเสิร์ฟมันต้องเป็นแบบนี้หรือชุด หมอลำเขาใส่เข้ามาหมอลำมันต้องเป็นแบบนี้ได้หมอลำเอา กูบ่มีสิทธิ์ที่จะเบิ่งหมอลำที่มันดูไฮโซบ่ได้เลยติ ชุดฟ้อนเสิร์ฟกูบ่มีสิทธิ์ที่จะเห็นชุดฟ้อนเสิร์ฟ ที่มันดูแบบใส่ออกไปแล้วดูแพงทุกคนใส่แล้วดูแบบ ได้เลยติกูต้องเบิ่งชุดฟ้อนเสิร์ฟที่ใส่คำว่ามันก็ต้องเป็นแบบนี้ชุดฟ้อนเสิร์ฟจังซี่ติ โอ้ กูปวดหัว ปีหน้าก็สิได้พิจารณา ห้องเสื้อใหม่แล้วแหละ เดี๋ยวสิไลฟ์บอกโจทย์อยู่ว่าใครอยากได้งานจากอีสานนครศิลป์เพิ่มเพราะปีหน้าน่าจะ เฮ็ดไม่หลายในเรื่องชุดอาจจะหลายเหมือนหลายล้านถ้าคุณอยากได้งานคุณก็ต้องตัดเป็นตัวอย่างไว้เลยไปซื้อผ้ามาตัดเป็นตัวอย่างไว้ให้เลย แล้วก็ไปถึงเนี่ยจิ้มเอาเลย จิ้มเอาเลยแบบนี้แบบนี้ที่เหลือให้ครูไปใส่เพลงของครูเอง แบบนี้ดีกว่า ห้องชุดนะฟังบอสไปเลยนะหนึ่งถ้าคุณอยากอยู่ในวงการนี้แล้วคุณอยากยกระดับมาตรฐานตัวเองไม่ใช่เป็นแค่ช่างตัดผ่าโหลเสื่อ คุณต้องคิดงานตลอดเวลาคุณต้องคิดงานคุณต้องดูโซเชียลเยอะๆคุณต้องไปดูวงอื่นเยอะๆแล้วคุณต้อง เป็นคน create ไหม พอจะเปิดวงสิคุณมีตัวอย่างให้เขาเบิ่งเลย มีตัวอย่างให้เขาปุ๊บปั๊บก่อนจะเปิดวงปุ๊บฉันจะบอกให้เลยนะถ้าเป็นฉันนะต่อไปนี้ก่อนจะปิดวงนะก่อนจะปิดวงเลยซ้ำ เดือนเมษายนนี่ฉันจะยางไปบอกเลยถ้าคุณมีตัวอย่างฉันมึงจะเสียวเลยอันนี้กี่ชุดกี่ชุดชายหญิงใช่ไหมเอาเซตนี้เซตนี้เซตนี้ นี่ยิ่งจะง่าย ยิ่งไม่ต้องมานั่งเสียเวลาออกแบบยิ่งไม่ต้องอะไร เหมือนเขามีบ้านตัวอย่างให้ดูอะ ห้องเสื้อต้องเป็นอย่างนั้น ห้องเสื้อต้องเป็นแบบนั้นตัดไว้ให้เขาเลยมีชุดตัวอย่างให้เขาเลยแต่เขามัก มันจะลงทุนจักบาทปีหนึ่งบอกเธอได้เป็นจังหวัดจักล้าน ลงทุนชุด 1,000 2,000 หนึ่งให้ไปจัก10 อันก็ได้ตัว ให้ไปจัก10 แบบก็ได้ตัว20 แบบก็ได้ตัวไม่ได้จักบาท เขาก็ต้องเลือกอยู่แล้ว แต่มันต้องสวยจริงมันต้องแบบเป็นงานที่ create จริงเหมือนบ้านตัวอย่างเห็นไหมล่ะ คันก็มีตัวอย่างให้เห็นเขาก็ซื้อคุณอยู่แล้วคุณยิ่งจะได้คณะอื่นด้วยซ้ำคุณยิ่งจะได้ทำ ad โฆษณายิง ad โฆษณาว่าของฉันมีชุดแบบนี้แบบนี้นะใครไปก่อนได้ก่อน อันนี้ยัง อีกอาทิตย์หนึ่งจะเปิดงานนี่มันเล่งงานเดือกยังกับบ่ได้ เนี่ย คือห้องเสื้อบางห้องชุดอะบางที ก็คิดแต่จะเอาแต่เงินแต่ไม่อยากพัฒนาตัวเองฟังฉันไว้เลยนะเธอต้องคิดงานคิดอะไรแล้วเธอต้องตัดเป็นตัวอย่างใส่หุ่นไว้ให้เลย20 แบบ30 แบบแต่ว่างานนั้นต้องเป็นงานที่เธอใส่ใจจริงๆนั่นคือเธอต้องรู้สึกว่ามันว้าวจริงๆมันทันสมัยจริงๆเขาถึงจะเลือกเธอ เขาถึงจะไม่นั่งด่าเธออย่างนี้เดือนเมษาฉันไปหอฉันว่าเอาเซตนี้ เอาชายหญิงเอาเซตนี้40 40 ชุดเนี่ยเธอก็ได้แล้วเอาเซตนี้เซตนี้เซตนี้ แล้วเราจะไม่ต้องมาแล้วพวกเธอก็จะได้ซื้อผ้ามาแต่เนิ่นๆได้ซื้อวัสดุอุปกรณ์มาแต่เนิ่นๆได้สร้างของมาแต่เนิ่นๆได้ตัดแต่เนิ่นๆ แล้วเธอก็สามารถรับงานวงอื่นได้อีก เห็น เนี่ยเธอก็จะสามารถรับงานวงอื่นได้อีก ดีบ่ดีเดือนมีนาเมเดือนกุมภามีนาเนี่ยฉันก็เลือกชุดไว้แล้วว่าปีหน้าฉันเอาชุดนี้ชุดนี้ ให้ครูทำโชว์เนี่ย ไปเลือกเอาใส่เพลงเอง เข้าใจบอ เนี่ยพวกเธอต้องคิดงาน create งานตัดเป็นตัว เดินไปเขาจิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มเอาเลย คุณมีตัวอย่างเฮ้ยอีสานนครศิลป์ชอบแบบนี้เผื่อวงอื่นมาคอยอยากได้แบบนี้จะว่าอีสานนครศิลป์เอาไปเหล่าเดสีนี่แต่เขาอาจจะเปลี่ยนสีอาจเปลี่ยนสีอื่นเดี๋ยวหนูสิตัดเป็นตัวอย่างส่งให้เบิ้งเนาะคันได้ก็จะมาเอาคล้ายๆแบบนี้แหละจะอาจจะเปลี่ยนสีไหมอย่างเงี้ยคุณก็ได้งานเพิ่ม ศูนย์พี่น้อง พี่ตับข่อยได้เรื่องชุดนี่แหละเรื่องอื่นดีเมื่ออีสานนครศิลป์ทุกอย่างดีหมดครับพี่ตับฉันเรื่องชุดครับ หมอกรวินโทรมา นั่นแหละพี่น้อง ให้เว้าเนี่ยให้ว่าเนี่ย